ที่นี่ไม่ใช่ดวงจันทร์ แต่ถ้าคุณดูน้ำอยู่นั้น น้ำคือดวงใจ
君の虜に。
เอ้าโถ่เอ้ยบ้าเอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ซิบุม เราไปที่เดียวกับนีล อาร์มสตรองมาจริงๆ มีอะไรจะบอกด้วยความเป็นคนขี้หนาวใส่สามชั้น เออเผื่อถ่ายรูปสวยๆชั้นหนึ่งไอ้ก็คิดว่าไม่ไหวก็เลยเอาเสื้อหนาวเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็นี้อีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ยี่สิบสามก็โอเคเมื่อเช้า ไม่ถึงยี่สิบ ไป ตามก่อนออกเดินทางอย่าลืมกินยาแก้เมาให้เรียบร้อยนะคะ เราอย่าแป้วนะ เราต้องเตรียมตัว ด้วย สำหรับใครที่ ดูถูกคลื่นนะคะ หยุดแล้วก็กินยาแก้เมาเรือนะคะ น้ำเคยเป็นคนหนึ่งที่ออกไปตกหมึกประมาณหกชั่วโมงแล้วไม่เมาเรือเลยนะคะ ก็เลยมั่นใจค่อนข้างมั่นใจตัวเอง ถ้าใครได้ดูคลิปดำน้ำนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำเมาเรือหนักมาก เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้ใจทะเลขนาดนั้นละกัน <laughs> นี่เกี่ยวเหยื่อ เราใช้ปลาหมึกใช่ไหมพี่
ใช่ครับปลาหมึก
ใช้ปลาหมึกนะคะ วันนี้มันมีปลาอะไรบ้างให้เราตกเกาะล้านเนี่ยปลาไซแดงนกกระริงเหรอ
ครับ ครับผมปลาขี้นก
ปลาคีนกแซลมอนมีปะ
แซลมอนไม่มี
<laughs> ไปเอ้าโถ่เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ หลุดว่ะ
ลูกค้าไม่ต้องตกใจครับ สาวขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ อุตส่าห์เข้ามาเมื่อกี้ได้นกกระเอ้ยนกกระลิง แล้วก็หลุด เพราะว่ามัวแต่จะตั้งกล้องถ่ายทุกคนเนี่ยแหละไอ้บ้าเอ้ย โอเค ต่อ เฮ้ย ได้อีกแล้วอ่ะ นกกระลิงอีตัวเดิมมะเนี่ย นอน นกกระลิง ได้อีกแล้ว ไอตัวเดิม โอ้โห ไวเวอร์
ไหนไหน ปลาอะไรเอ่ย
ตัวเล็กมากเลย
โอเค ได้ครับตัวนี้ ไป แล้ว
โอ้ ตัวแล้วตัวนี้ตัวใหญ่นกกระลิงอีกแล้ว แต่เป็นนกกระลิงตัวใหญ่นะคะ
ใส่บึ้ม
ใส่บุ้มใส่บุ้มได้อีกหนึ่งตัวแล้วกับปลาใส่แดงของเรานะคะพี่ก็บอกตัวใหญ่ด้วย ตามไปดูตามไปดู วันนี้เรือคลื่นค่อนข้างแรง นี่เราตกปลาลิ้นหมาได้พี่เขาบอกว่าตามันอยู่ติดกันเนี่ยเห็นป่ะน้องน้ำตกได้ค่ะ
หน้าเขาไว้มองหน้าเขาไว้
ว้าเที่ยงสามสิบเจ็ดนี่คือปลาที่เราได้นะคะ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก มีข้าวกินแล้ว <laughs> ตอนนี้เราแวะเข้ามาที่เกาะสากนะคะพี่ประดิษฐ์ของเราเป็นเชฟเปลี่ยนจากกัปตันเป็นเชฟนะพี่ดิษฐ์นะ
หลายนาทีแล้ว
หลายหน้าที่แล้วเดี๋ยวเราจะได้กินกันแบบสดๆตกขึ้นมาเองสุดยอด <laughs> อย่างเซียนอะ ระหว่างที่พี่ดิดกำลังทำกับข้าวให้เราทานนะคะพี่ดิดบอกว่าโอ้ยฝั่งนู้นสวยมากมีชายหาดสวยๆเลยนะคะให้เรามาเดินเล่นแต่ว่า คนที่มากับน้ำเขารู้สึกว่าอยากจะนั่งเฮ้ยแต่ดูตรงนี้ก็สวยแล้วอะเฮ้ย ว้า จริงสวยจริง ว้าวใสมาก Welcome to เกาะสาก ลา สวยมาก อุ้ยใสนิ่มมากอุ้ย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  ตกอะไรเนี่ยตกหิน นี่ค่ะเสร็จแล้วมีทั้งซาซิมิแล้วก็แบบ
จุดเด่นเราอยู่นี่
burn อันนี้คือสายแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว้า กินโอ้ยนี่นี่
จุดเด็ดผมอยู่นี่ครับ
ดูงี้ยังไม่น่าปล่อยอะไรตัวเล็กๆอ่ะ
ทอดปลาโชว์ด้วยพี่เนท น่ารักสุดตัวเล็กๆบางทีกินไม่ได้ค่ะเราเอามาทอดกัน นี่ นี่ปลาลิ้นหมา
happy นะ
อืม อืม อร่อยเจี๊ยบ แต่ว่าพี่ดิดนะคะ เขาบอกว่าบนเกาะเนี้ยมีคนดังๆมาเยอะมากนะคะ กับเกาะสากแล้วน้ำก็เลยกลับขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อที่จะมาดูนะคะ นี่ อ๋อ ตรงนี้ไงเขากั้นไว้ อ๋อเนี่ยที่เขากั้นไว้ทั้งหมดนี่เลยเหรอ เดวิด ทอมสัน Minister of Defense Leonard Thornton นี้ The Queen of Nepal Oh my god Armstrong Apollo สิบเอ็ด นี่ นี่เป็นเท้าของ Armstrong จริงเหรอ ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย ไม่ใช่อ่ะ ใช่เหรอ นี่เหรอ นิวเหรอ เฮ้ย นี่น้ำเปิดดูนะคะ เหมือนจะเป็น นี่จะเป็น น่าจะเป็นนีล อาร์มสตรอง ถ้าเป็นของจริงนะ จริงเหรอ นี่คืออพอลโลสิบเอ็ด เฮ้ย what เนี่ยเขาเขียนไว้ อาร์มสตรอง what เขาบอกว่านีล อาร์มสตรองเคยมาที่นี่ค่ะ <gasps> ที่นี่ไม่ใช่ดวงจันทร์ แต่ถ้าคุณดูน้ำอยู่นั้น น้ำคือดวงใจ
君の虜になってしまえばきっとこの。
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นฝั่งกันนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ห้าหกชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้คลื่นแรงมาก ว้าว สรุปนะไป search มาแล้วนะคะว่านีล อาร์มสตรองเขาเคยมาจริงๆ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เขียนเอาไว้ในเว็บของ True ไอ ดี นะคะ ผู้เขียนก็คือคุณอนุสรณ์ศรีคำขวัญนั่นเองนะคะ <gasps> เราไปที่เดียวกับนีล อาร์มสตรองมาจริงๆ <gasps> เสร็จแล้วนะคะ ทริปตกปลาที่พัทยาของเรานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามก็ราคา สามพันห้าร้อย นะ ตกปลาแบบสนุกสนุกนะคะ ไม่อั้นเต็มที่เลย ซึ่งเราก็ตกได้ค่อนข้างเยอะมาก ก็มีความสุขแล้วก็คิดว่าทริปหน้าอาจจะมาหาอีกนะคะ กับพี่บุญแทน หรือว่าพี่ประดิษฐ์ของเรานั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะมานะคะ พวกเราขึ้นที่แหลมบาลีไฮนะคะ พัทยากลางนี่คือเพจของพี่บุญแทนนะคะ เห็นว่า My Friend Boat Service นะคะ request พี่บุญแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่แกน่ารักมากๆเลย ใครที่อยากจะตามมานะคะ เป็นสายแบบว่าตกปลากับเราก็ตามมาเจอกันได้สำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ มีคนตายหนึ่งหน่วยนะคะ สุดท้ายเมาเรือ <laughs> แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย